การเลือกทำเลที่ตั้งสำหรับเปิดร้านอาหาร เคล็ดลับเลือกทำเล ในยุคที่มีความหลากหลายทางอาหารและความต้องการของผู้บริโภค มีการเติบโตอย่างรวดเร็ว การเลือกทำเลที่ตั้งสำหรับร้านอาหาร กลายเป็นสิ่งสำคัญที่ไม่สามารถมองข้ามได้ สำหรับธุรกิจร้านอาหาร ในบทความนี้ เราจะแนะนำแนวทางที่จะช่วยให้คุณเลือกทำเลที่ตั้งที่เหมาะสม และเป็นก้าวสำคัญในการสร้างธุรกิจร้านอาหารที่ประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืน การวิเคราะห์และการวางแผนเป็นสิ่งที่สำคัญ เพื่อให้ร้านอาหารของคุณมีความสำเร็จในระยะยาว นี่คือขั้นตอนที่ควรพิจารณา การวิเคราะห์ตลาดกลุ่มเป้าหมาย การศึกษาตลาดและการสำรวจความต้องการของลูกค้า เป็นพื้นฐานที่สำคัญในการเลือกทำเลที่ตั้ง ใครเป็นกลุ่มลูกค้าเป้าหมายของคุณ มีความต้องการในการร้านอาหารแบบใด ที่ไม่ได้รับบริการอย่างเพียงพอในพื้นที่นั้น 2. ประเภทของร้านอาหาร ความเหมาะสมของทำเลที่ตั้งจะขึ้นอยู่กับประเภทของร้านอาหารที่คุณต้องการเปิด เช่น ร้านอาหารญี่ปุ่น ร้านอาหารบุฟเฟ่ต์ ร้านส้มตำ เป็นต้น ควรเลือกทำเลที่ตั้งที่ตรงกับความต้องการของลูกค้าในประเภทนั้นๆ 3. ความเข้าใจในเรื่องธุรกิจ การเข้าใจในรูปแบบธุรกิจของคุณเป็นสิ่งสำคัญ เช่น แบบร้านนั่งทาน แบบร้านสั่งกลับบ้าน หรือร้านที่เหมาะสำหรับจานด่วน สำหรับกรณีเร่งรีบ สิ่งนี้จะช่วยให้คุณสามารถเลือกทำเลที่ตั้งที่ตรงกับลักษณะของธุรกิจ 4. การตรวจสอบปริมาณลูกค้าในพื้นที่ ตรวจสอบปริมาณคนเข้ามาในพื้นที่ที่คุณสนใจ เช่น บริเวณทำเลใกล้เคียงแหล่งท่องเที่ยว การเลือกทำเลที่มีคนเดินเข้าผ่านมากจะช่วยเพิ่มโอกาสในการมีลูกค้า 5. ค่าใช้จ่ายในการเช่าพื้นที่ ประเมินค่าใช้จ่ายในการเช่าพื้นที่ในทำเลที่คุณสนใจ ควรพิจารณาว่าค่าใช้จ่ายเหล่านี้เหมาะสมกับงบประมาณของคุณหรือไม่ 6. การแข่งขันและธุรกิจใกล้เคียง ศึกษาและวิเคราะห์ธุรกิจในพื้นที่ที่คุณสนใจ และพิจารณาการแข่งขัน รวมถึงธุรกิจใกล้เคียง ควรมีแนวคิดที่ชัดเจนเพื่อนำเสนอสิ่งที่พิเศษที่ทำให้ร้านของคุณต่างไปจากคู่แข่ง 7. สะท้อนอัตราการเติบโต พิจารณาภาวะเศรษฐกิจของพื้นที่นั้นๆ ว่ามีโอกาสการเติบโตของธุรกิจร้านอาหารหรือไม่ สรุป การเลือกทำเลที่ตั้งสำหรับเปิดร้านอาหาร การเลือกทำเลที่ตั้งสำหรับเปิดร้านอาหาร เป็นกระบวนการที่ควรถูกวางแผนอย่างรอบคอบ เพื่อสร้างฐานที่แข็งแกร่งสำหรับธุรกิจในระยะยาว ควรพิจารณาปัจจัยต่างๆ เช่น กลุ่มลูกค้าเป้าหมาย ประเภทของร้าน ค่าใช้จ่ายในการเช่าพื้นที่ การแข่งขัน และสภาพเศรษฐกิจอย่างละเอียดอีกด้วย คำแนะนำเพิ่มเติมเฉพาะสำหรับธุรกิจร้านอาหาร 1. สร้างประสบการณ์ที่น่าจดจำ แต่งร้านให้มีสีสันและมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่น เช่น การใช้การตกแต่งที่ไม่เหมือนใคร หรือการเสิร์ฟร้านอาหารแบบนวัตกรรม เป็นต้น 2. รวมเทคโนโลยีเข้าจัดการธุรกิจ ใช้เทคโนโลยีในการจัดการร้านอาหาร เช่น การสั่งอาหารและการจ่ายเงินผ่านแอปพลิเคชัน เพื่อให้ลูกค้าสามารถสั่งอาหารแบบออนไลน์ได้ หรือแม้แต่ความสะดวกในการจ่ายเงินที่หลากหลาย แต่ถ้าหากคุณเป็นนักธุรกิจที่เปิดร้านอาหารอยู่แล้ว คำแนะนำเพิ่มเติมที่จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในธุรกิจร้านอาหารมากขึ้น 1. การรักษาคุณภาพและบริการ ความพึงพอใจของลูกค้าเป็นสิ่งสำคัญ ให้ความสำคัญกับคุณภาพร้านอาหาร และบริการ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นและรักษาฐานลูกค้าเดิม 2. การตลาดและการสร้างความติดตาม ใช้ช่องทางการตลาดออนไลน์ และโซเชียลมีเดีย เช่น Facebook Line IG หรือ TikTok เพื่อเพิ่มความรู้จักและสร้างการติดตามจากลูกค้า นอกจากนี้ยังสามารถใช้ระบบสมัครสมาชิกหรือโปรโมชั่น เพื่อสร้างความสนใจและเพิ่มยอดขายให้กับลูกค้าเดิมกลับมาอีกครั้ง การเลือกทำเลที่ตั้งสำหรับร้านอาหาร เป็นขั้นตอนสำคัญในการสร้างธุรกิจที่เจริญรุ่งเรือง โดยการวิเคราะห์ตลาดและรูปแบบธุรกิจของคุณ พร้อมทั้งการนำเสนอประสบการณ์ที่น่าจดจำ และการใช้เทคโนโลยีเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการร้านอาหาร จะทำให้ธุรกิจของคุณก้าวข้ามขีดจำกัด และเติบโตอย่างยั่งยืนในตลาดอาหารที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องในปัจจุบัน ขอบคุณครับ